ถ้าเปลี่ยนที่ก็ยังพอทน แต่ถ้าเปลี่ยนคนก็พอกันที
อ่า <laughs> นี่
เปลี่ยนคนนี่คืออันสุดท้ายแล้วครับลองปรับปรุงให้ให้มันมีรสชาติของความอร่อยอร่อย
นี่แสดงว่า นี่
มีทั้งความอิ่มและความอร่อยในคู่ของเราเอง
คุณแนนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแนนสวัสดีครับ
คุณแนน
ผมหมอสุกมลพูดนะครับ
ก็อยากจะทราบว่าอย่างสมมติว่าเราอยู่กับแฟนมาประมาณปีกว่าเนี่ยแล้วเรามีความรู้สึกว่า เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่า
อ๋อครับ
อืม
ก็เปลี่ยน
ก็เลยอยากรู้ว่า อยากรู้ว่านี่เป็นอาการปกติของคนที่อยู่ด้วยกันมาประเวลาประมาณเป็นปีหรือว่า เพราะว่าเราเป็นคนที่เบื่อเองคะ
อ๋อครับ
อืม
เอ่อคือคือเรื่องเปลี่ยนคนเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นทางออกสุดท้ายนะครับ
อ๋อ โอ้ครับ
แต่ว่าในในช่วงที่คุณยังเอ่อเริ่มต้นด้วยความรักแล้วอยู่กินกันมาเป็นเวลาหนึ่งปีเนี่ยเขาก็มีความดีหลายๆอย่างที่ทำให้คุณยังสามารถที่จะอยู่กับเขาได้
อือฮึ
ถ้ามีอะไรที่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงทำให้คุณถูกอกถูกใจ หรือว่าทำให้คุณมีความสุขในชีวิตคู่เนี่ยเคยสื่อกับเขาดูก่อนไหมครับ
เคยบอกเขาแล้วอะค่ะแต่เหมือนเขาคิดว่าเราสนใจเรื่องนี้มากเกินไปอะไรอย่าง
อืม
อือฮ
เงี้ยค่ะ
อือฮึ
ึ
อ๋อแสดงว่าความต้องการต่างกันเลย
ความความต้องการต่างกัน
อ๋อ
ครับเขาไม่ไม่
อืม
จริงๆจริงๆเขาก็อายุสามสิบเองนะคะแต่เขาแบบความต้องการ น้อยมากมั้งคะอาจจะประมาณสองสองอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งครับเคยบอกเขาไหมครับว่าคุณมีความต้องการมากกว่านี้
อืม
แต่ว่าดิฉันแบบมีทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าสามีปรับตัวเองไม่ได้เนี่ยนะครับก็เราก็ปรับตัวให้กับให้เข้ากับสามีที่เขามีความต้องการระดับเอ่อสองอาทิตย์ต่อครั้ง ครับคือถ้าเขาเปลี่ยนไม่ได้จริงก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องปรับตัวเข้าหาเขา
อืม
นะครับ คืออย่างนี้นะครับผมเปรียบเทียบเหมือนกับน้ำน้ำที่ไม่เต็มแก้วเนี่ยนะฮะน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะฮะบางครั้งเนี่ยถ้าเราพยายามที่จะเพิ่มน้ำให้มันเต็มแก้วเนี่ยแล้วน้ำเขาเพิ่มไม่ได้สักทีเนี่ย
อืม
ปัญหาอาจจะไม่ใช่อยู่ที่น้ำไม่ได้อยู่ที่น้ำที่น้อยเกินไป
ต้องลดแก้วลงมา
ปัญหาอาจจะอยู่ที่แก้วเราใช้แก้วใหญ่เกินไป
อ๋อ
อย่างนี้เราก็อาจจะต้องปรับขนาดแก้วของเราให้พอดีกับน้ำที่มีอยู่
เออ
นี่คือความสัมพันธ์ของสามีภรรยา
ครับ
ในเรื่องของความสมดุล
ครับ
ฮะ จริงๆนะครับอันนี้จะเจอบ่อยบางทีเราจะไปบอกว่าให้น้ำมันเพิ่มให้น้ำมันเพิ่มเต็มแก้วบางทีแก้วแห่งความคาดหวังของเราอาจจะใหญ่เกินไปเช่น
ค่ะ
อืม
วันละครั้งวันละครั้งอย่างนี้สามีเขาต้องการอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งเราอาจจะต้องปรับตัวเราแล้วเพราะว่าอย่างอื่นเขาก็ดีไม่ได้ถึงกับจะต้องแยกทางกัน
ครับ
นะครับก็ลองดูครับเป็นเรื่องของการปรับตัวครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคุณแนน
ค่ะ
ครับ
โอ้
ก็การเปลี่ยนคู่ก็เป็นวิธีสุดท้ายนะครับ
ครับ
ทำไมอะคะทำไมคุณหมอสุกมลไม่แนะนำเรื่องการเปลี่ยนคู่ในกรณีเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเริ่มไปด้วยกันไม่ได้หรือเข้ากันไม่ได้
เออ
เพราะว่าสามีไม่ได้มีความผิดอะไร
ทำไมถึง อืม
นะฮะการการเรื่องปัญหาเรื่องเซ็กไม่สมดุลไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ว่าผู้ชายต้องการมากกว่าผู้หญิงหรือผู้หญิงต้องการมากกว่าผู้ชายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องใช้เวลาเพราะว่าสามีอาจจะรู้สึกว่า เอ่อในฐานะที่เขาเป็นผู้นำครอบครัวเขาจะต้องสร้างฐานะเขาจะต้องหาเงินเข้าบ้านแล้วเขาให้ความสำคัญกับเรื่องเซ็กน้อยเกินไปเขาอาจจะนอนน้อยเกินไป
อืม อื
เขาอาจจะเครียดเรื่อง
อืมอืม
ม
ที่ทำงานสามีไม่ได้มีความผิดครับ
มีหลายประเด็น
อือ
เพราะฉะนั้น
เข้าใจละ
ฮึ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่จะต้องคุยกัน
อ๋อ ครับ
ว่าถ้าเขาสามารถที่จะ
อืม
มีความรับผิดชอบในครอบครัว take care เอาเอาใจเราเป็นสามี
เข้าใจละ
อืม อือฮึ
ที่ดีแต่เรื่องเซ็กเราเรามีทางออกอย่างอื่นได้ครับ
ค่ะ
เข้าใจละ
ฮะ
เหมือนกับว่าเราใช้โอกาสเรียนรู้เรื่องชีวิตคู่แทนที่
อ่า
ครับ
จะเปลี่ยนไปหาคนใหม่ ซึ่งอาจจะไปเจอ
โอ้การเปลี่ยนคู่นี่คือคืออันสุดท้ายแล้ว
ปัญหา ค่ะ
ถ้าเรื่องเซ็กไม่มีความสุขในเรื่องเพศก็ขอให้แบบมีการปรับตัวว่าเราจะเปลี่ยนวิธีอย่างไรเปลี่ยนสถานที่อย่างไรไม่ใช่เปลี่ยนคน
อืม
ครับ
ข้อแนะนำ
ถ้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนที่ก็ยังพอทนแต่ถ้าเปลี่ยนคนก็พอกันที
อ่า <laughs> นี่
เปลี่ยนคนนี่คืออันสุดท้ายแล้วครับ
สำหรับผู้ชาย
เปลี่ยนที่พอทนเปลี่ยนคนพอกันที
สำหรับผู้ชายมีข้อแนะนำไหมคะ เพราะนานๆจะเห็นสลับกลับกันอย่างนี้ส่วนใหญ่จะจะกลับกันว่าผู้ชายต้องการมากกว่าผู้หญิง
จริงจริงจริง
แต่สมมุติว่าในคู่ที่อย่างเงี้ย สามีเกิดไปเจอภรรยาที่เป็นแบบนี้ สามีน่าจะจะทำยังไงดีคะ
อันนี้แค่เป็นแฟนกันนะหมอ
เอ่อ
อ่า เป็นแฟนหมายถึงมา
นี่แค่เป็นแฟนกันนะ
ใช้ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันก็บางครั้งผู้หญิงอาจจะต้องเรียนรู้ว่าเอ๊ะผู้ชายถ้าเขาได้นอนหลับพักผ่อนเต็มที่เนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยก็อาจจะต้องฉวยโอกาสว่าเออเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่เขาพักผ่อนสบายใจ
อยู่ด้วยกันเนี่ย อ่า
ครับ
นะครับหรือว่าฝ่ายผู้หญิงเป็นฝ่ายที่จะต้องเริ่มต้นก่อนหรือ
ครับ อืม
ค่ะ
ว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนท่วงท่าลีลารัฐให้ให้เกิดความสุขทั้งคู่เพราะว่าอะไรก็ตามที่ทำแล้วมีความสุขเราพฤติกรรมของมนุษย์จิตวิทยาก็คือเราจะพยายามทำสิ่งนั้นบ่อยๆ
อ๋อ ครับ อืม
อ่
อืม
แต่ถ้าอะไรก็ตามที่ทำแล้วมันเบื่อหน่ายมันเหน็ดเหนื่อยมันเสียเวลามันเจ็บปวดคนเราก็จะหลีกเลี่ยง
า อืมอืม ค่ะ
นี่แสดงว่า
ลองปรับปรุงให้ให้มันมีรสชาติของความอร่อยอร่อย
นี่
มีทั้งความอิ่มและความอร่อยในคู่
อ่า
อ่า
ของเราเอง
Mambo number five.